ตามทำได้เองนั่นแหละ
อ่า
แกะค่อยๆแกะ
เออใช้ข้างๆจิ้ม
นั่นแหละ จิ้มดึงเออ ดึงนิดนึง อ่าแล้วโค้งโค้งตามมันมา อ่ะแม่กดไว้ให้ มาแหละ อืม อ่าจิ้มไว้อย่างงี้ กดไว้ เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ อ่า กดไว้อ่ากดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า กดไว้อ่ะดึง
นี่ หนูพับกระดาษแบบนี้ลูก นี่นะ
อ่ะ
พับนี่เห็นไหมตามรอยนี้ไหมมันจะมีรอยให้พับอ่าพับพับเท่านี้นะ
อ่ากดไว้โอเค ดึงโอเคโอ้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อ่า กดไว้
อ่าโอเค ทีนี้ เดี๋ยวหนูติดเทปใสนะลูกนะ
ไหนไหนไหนแม่มอง ไหนแม่มอง